ต่อบทที่8บทสวดธรรมจักกระปะวัตนะสตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภะควาภารณาสิยังวิหรติอิสิปะตะเนมิคทาเยตัตระโขภะควาปัญจวัคคิเยภิกขูอามันเตสิทะเวเมพิกขะเวอันตา ปปะชิเตน,นะนะเสวิตัดพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคฮีโนคมโมโปทุจนิโกอาณาลิโกอนัตะสันหิโกโยจายังอัตตะกิระมะถานุโยโคทุกโขอาณาลิโยอนัตตะสันหิโตเอเตเต,เตพิคเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะ มัชชิมาปฏิปทาตะถาคะเตน,นะอภิสัมพุทธาจากขุกะระณียา,า,าณะกะระนีอุปสะมายะอุปสะมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกัตะโมจะสาภิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคะเตน,นะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพานยะสังวัตติอัยะเมวะอริโยอัตถังคีโกมัคโคใสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธ,ธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทงะนะังโขปะณะพิฆเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกข,ขาชรา,าปิทุกข,ขามะระนัาปิทุกข,ขังโสกะประริเทวะทุกขะ โทมะนัสสุป,ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนะระภะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุป,ปาทานนักขันธาทุกขาอิถังโคปะณะพิขเวทุกขะสม,มุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภะวิกานันทิราคะสะ คะสะหะคะตาตัตระตัตราพินนทินีไสย,ยะทีทางกามตัญหาภะวะตัญหาวิภะวะตัญหาอิทงังโขปณะพิขเวทุกขะนิโรโถอริยสัจจังโยตัสายวะตันหายะอะเสสะวิราคะนิโรโถจาโคปติิสันโคมุตติอนารโยอิทงังโขปณะพิกเวทุกขะนิโรธะ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยะเมวะอริยะอัตถังคีโกมัคโคไสยทิถังสัมมาทิิสัมมาสังกปสัมมาวจจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิถังทุกขังอริยสัจจันติเมพิคเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาทิญานัง อุทปาฏิปัญญาอุทปาฏิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาฏิตังโขปะนิถังทุกขังอริยสัจจังปะลินไสยยันติเมพิโคเวบุพเพอนา,นานุสุเตสุสธรรมเมสุจักขงอุทปาธิญาณานานังอุทปาฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาฏิตังโขปะนิถัง,ท,ง,ท,งทุกขังอริยสัจจังปะลินญยายนติเมพิโคเวบุพเพอนา,นานุสุเตสุธรรมเมสุ จก hablando, earth, learner, ักขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิอิถังทุขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคเวบุพเพอนัุตส 1, ุเตสุธรรมสุจักขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิตังโขปะนิถังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัมพันติเมพิคเว ปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิตังโขปณนิถังทุกขะสมุทะโยอริยสัจจังปะฮีนันติเมพิคเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิ อิทางทุกขนิโรโธอริยัสัจจันติเมพิเคเวปุเพอ,อนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาฏิญาณงอุทปาทิปัญญาอุทาปาฏิวิชาอุทาปาฏิอารโรโกอุทปาธิตังโขปนิถังทุกขะนิโรโธอริยัสัจจังสัญชิกาตามพันติเมพิเคเว บเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทะปาฏิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาฏิวิชาอุทะปาธิอารโรโกอุทะปาทิตังโขปนิถังทุกขะนิโรโถอริยสัจจังสันชิกะตันติเมพิคเวบทเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทะปาธิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอารโรโกอุทะปาทิอิถังทุกขะนิโรธะ ขามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเวปุพเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอารโรโกอุทปาทิตังโขปนิถังทุกขะนิโรธะขามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัมพันติเมพิคเวปุพเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาธิตังโขปนิถังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิคเวบุพเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาธิยาวกีวันจะเมพิคเวอิเมสุ จะตูสุอริยสัจเจสุอิวันติปริวัตถังทวารทศาการังยะถาภูตังยานทัศนังณวิสุณสุวิสุทถังอโหสิเนวะตาวาหังพิกเวสเทวเกโรเกสมาราเกสัพพมเกสะัตสะัมณะะพัมมานิสาปะสายะสะเทวมนุสสยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุโทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิขเวอีเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปร,ริวัตถังทวาทะสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังสุวิสุทถังอโหสิอาถาหังพิขเว สัเทเววะเกโรเกสมมา,าเกสพรมมะเกสัส,ะสะมณพรม,มนิยาปชายะสะเทเวมนุสัยยะอนุตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญ,ญายสงยานัจจปณะเมทัสนางอุทะปาทิอปุปปาเมวิมุติอยะมันติมาชาตินธิฐานิปุนับพะโวติอิทะโมโวจะพะควาอัตตะ มะนาปัญจวัคียาภิกขูภควโตภาสิภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจรปะณาวาิยาการาณสมิงพญามาเนอยยสัมโตกนทัญญสะวิรชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทะปาทิยังกินจิสมุทะยะธรรมมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติปะวัติเตจะ พระควตาธรรมจักเกพภุมมาเทวาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมพระควตาภาราณสิยังอิสิปะตะเนมิคะทะเยอนุตะรังธรรมจักกังปวติตังอปะติวันติยังสะมเนนะวาพรหมะเนนะวา,ะเ,า,วาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมมุนาวาเกณจิวาโลกสัสเนติ ภุม,มานางังเทวานางังสัทว์ทางสุตวาาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตธมนุษสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานางังเทวานางังสัทว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัตธมนุษสาเวสุง ตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธะมนุษสาวสสงยามานางเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธะมนุษสาวสสงตุสิตานังเทวานางสัตทังสุตวานิมมานะรติเทวาสัทธะมนุษสาวสสงนิมมานะรตินางเทวานังสัตทังสุตวาปะระนิมมิตวะสัตตีเทวาสัทธะมนุษสาวสสง ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีนางเทวาสัทธังสุตวาพรมกายิกาเทวาสัทธะมนุษสาเวสสงเอตัมพควตาภาลาณสิยังอิสิปะเตนะมิขทาเยอ,อนุตตรังธรรมจักกังประวติตังอปะติวันติยาสะมะเนนะวาพรมะเนนะวาเทเวนะวา มาเรณวาพราม,มุนาวาเกณจิวาโรกัสมมนติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุดเตยะเตนะมุหุดเตนยะตนาตนายาวะพราม,มะโลกาสัตโธอับพุคันคันชิอะยันจะทะสะสะหัตสีโรกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระสิโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะถาโคภะควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพกนทันโยอัญญาสิวะโตโภกนทันโยกนทันโยติอิติหิหังอายัสะมะโตกนทันยะสะัญญากนทันโยตะเววะ นามังอโหสิติบทที่9พุทธานุสติอิติิโสพระขวาอราหังสัมมาสัมพุโทโววิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกว,วิธูอนุตโรปุริสธรรมสาระิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโภพระวาติบทที่10ธรรมานุสติ สว่าขาโตพระขวัตตาธรมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตันโภวินยูฮีตตบทที่สิบเอ็สังคานุสติ ุปฏิปันโนภควตัตโตสาวกาสังโคอ,อุชุปฏิปันโนภควตัตโตสาวกาสังโคยายะปฏิปันโนภควตัตโตสาวกาสังโคสามีจิปฏิปันโนภควตัตโตสาวกาสังโคยะทิทางจ,จตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคราเอสะภควตัตโตสาวกาสัง,คออง,คงโคาาาาาอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกะรนิโยอนุตารังปุญญะเขตตังโรคกัสสติ บทที่สิสักกตวาสักกัตวา,กกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษษสานังพุทธเตเชนะสดินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกข,ขาวุปะสะเมนตุเตสักกัตวาธรรมารัตนัง โอสถังอุตมังวรังปะริราหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนะสถถีนานัสสันตุปัทวาสัพเพะยาวูปะสะเมนตุเตสักกตวาสังฆารตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหในายังปาหในายังสังฆเตเชนะสถีนานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสะเมนตุเต บทที่13พระคถาชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารางังสวาหานางจาตุสัจจาสพังและสั่งเยปิวิงสุงนาราสภาตันหังการาทยโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมมนิสลาสิเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเจเนสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสพักคุณากโรหันทะเยเมอนุรุโทสารีปุโตจตักกิเนกลทันโยปฏิภาคัสมิงสุ โมคลลานโนจะวามะเกทักคิเนสวาเนไมหังอาสงอนันทาราหุลากัสโปจะมหาหนาโมอ,อุปสงวามะโสตะเกเกสันเตปฏิภาคัสมิงสุริโยว,วปะปพังกะโรนิสินโนสนิสัมปโนสโสริตโตมณิปุงขะโวกุมารักกัโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัทเนีนิจังปฏิฐาสิกุณากะโร ปุณโนโอังคุม,มาโรจะอุปรีเดทัพสีตะวเรเถลาปัญจะอเมชาตานรา,าเตติลากามะามะเศสสิติมหาเถลาวิชิตาชินสา,าวกาเอตาสิติมหาเถลาชิตตะวันโตชิโนโรสาชะลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุรโตโอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปะชะัชโตอาสิวานเมอังคูนิมาลกังขันทะโมระปริตตันจะ อาพานาพยาสุตกัรอา,กาเกษตรจทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานา,นาวระสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรันมัตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอน,นันตชินะเตชะสาวาสัสตโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะระมัตมันหิวิหะรันตังมหีตะเล สัทาปาเนตุมังสัพเพเตมหาบริษัทสปาเอเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนชิตูปันทะโวธรรมานุภาเวนชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนชิตันตะลายโยสัทธัมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชาเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสะมะพิณิมมิตาสาวุทันตังคีเมารังอุทิตโครสะเสนามารังธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชยมังคานณิมาราติเลกะมะพิยุตชิตะสัพพรันติงโครัมปะนาระวะกะมัง ขะมะทัตยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวตุเตชยมังคารานินาคาคิลิงคชวรังอติมทัทธภูตังทาวคิจักทาวคิจักกะมะกะมะสะนีวะสุทารนุนตังเมตตมภูเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยมังคารานิอุคิตะขัด คะมะหิหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุริมาละวันตังอิทีพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชายามังคราน,นิกัตตวานะกัตถะมุทะรังอิวคัคพินียาจินจายะทุกทะวัจจานัง ฉะนะกายะมะเชสันเตนะโสมะวิทินาชิตวามุนินโธตันเตชสาพวตุเตชยมังคะรานิสัจจังวิหายามะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนางอันติอันทะภูตังปัญญาปฏีปะชริตโตชิตวามุนินโธตันเตชสาพวตุเตชยมังคะรานินันโทปะนันทะพูชะขัง วิภูถังมหิตถิงปุตเตนะเถระผูชะเคนะทะมาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคะรานิทุกขาหาทิฐิผูชะเคนะสุทัตถะหัตถังพรม,มังวิสุทธิชุติมิธริภากาพิธานังยานาะคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคะรานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคถาโย ο, วาจนโนทินทิเนสระเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิขมัยยะนโรสปัญโยมหาการุนิโกโนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัทธาปตัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะหนตุเตชยมังครัง ชยันโตโพธิยามมเลสักยานางนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสุชยมังคะเรอปาราชิตะปัลลังเกสีเสปตะวิโปคเรอภิเสกสัมผะพุทธานังอับขับปโตปโมทติสุนักขันตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโมสุ โมหุตโตจะสุยิถังพรมจาริสุปทักขคีนางกายะกรมมังวจากรมมังปัทขคีนางปัทขคีนางมโนกรมมังปนิทีเตปัทขคีนาปักทคีนานิกตวานะระพันตันเถปัทขคเณ ภวัตตุสัพพะมังคลังลัขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาสถีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพะมังคลังลัขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสทาสถีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพะมังคลังลัขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาสถีพระวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคะเรโพธิคะระโพธิคะเลตหิงตะหิงตาธรรมเทตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสดถิงกะโรนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจะมัชชาณวกาจะพิกขะโว สารามิกาธานปฏิอุปาสก,กาคามาจะเทสานิขามะนิขามาจะอิสราสัมปนณะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเททะชาตาอัทโวปะปาติกานินญ,ญานิกังธรรมวรังปะตินจะเต สัมเพปิทุคัสะกะโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุขราสังโคหนตุสัมโควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเฮละขะตุสัมสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุนนยามะธรมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเนสัมมาทารังประเวชนโตกาเลเทโวปวัตสตตวุติภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังอัตระชังนิจจังลักขันตุปุตตะกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปัชชังลักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหวนตุสเพปิปาณิโนเอตาวตาจะอัมเฮห,หิสัมมะสัมภตังบุญยะสัมปะทางสเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสันทายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขันฉันตุเทวตาขตาบทที่17สุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดีหนตุนิรันตะลังหนตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดีหนตุนิรันตะลัง ผลตุสัพพังสุมาครังและขันตุสัพพะทเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสดถีผลตุนิรันตะลังสัพเพพุธทธาภปัพต,ตาปจเจกานะัะจะยังพลังอรหันตานัจเะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุธทธาภรัพตาปจเจกานะัะจะยังพลังอรหันตานัจเะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัปปตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปตตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปตตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพัลปตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพัลปตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพัลปตาปเจกานตจะยังพลังอรหันตานจจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งคักแห่งการบูชาพระรัตนาตรยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิกจงสําเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทิน บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบญนี้จงส่งจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงผลจากความทุกกายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพรจตุระพิทพพรชยัยทั้ง4คืออายุวันณสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวอยศสิทธิทุกท่านค่ะ